สวัสดีครับเรา MovieNextDoor หลังจากที่เราได้ดูซีรีส์ Moon Knight EP ที่ 1 และ 2 ไปแล้วเมื่อวาน ต้องบอกเลยว่าช่วงไม่กี่นาทีแรกของ EP ที่ 1 มีความรู้สึกว่าจะชอบซีรีส์เรื่องนี้จริงๆป่าวะ กับการที่ Marvel เขาปรับบุคลิกตัวละครและเปิดตัวด้วยตัวละครอย่างสตีวีหรือสตีเวนแกลนพ่อหนุ่มคนทำงานขายของร้าน gift shop จากบุคลิกใน comic ที่เป็นถึงมหาเศรษฐีนักลงทุนอัจฉริยะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เรามาพูดถึงเนื้อเรื่อง ในซีรีส์กันดีกว่า หลังจากที่เขาเริ่ม set up ให้เราเห็นแล้วว่าสตีเวนรู้สึกถึงอาการผิดปกติบางอย่างในตัวเขาเอง เริ่มจากการที่เราได้เห็นเขาเอาขาล็อกไว้กับเตียง พร้อมกับอาการตื่นตระหนกหลังจากที่เขาตื่นทำให้เราอนุมานได้ว่าสตีเวนอาจจะรู้สึกถึงอาการมีหลายบุคลิกของตัวเองอยู่แล้ว แต่เหมือนว่าเขายังไม่สามารถรับรู้ถึงตัวตนของอีกบุคลิกได้ เหมือนกับในหนังเรื่องสปริต ในปี 2016 ที่มีการสนทนากันระหว่างแต่ละบุคลิก เรื่องราวก็ดำเนินต่อไป จนเราเริ่มได้เห็นอาการของคนที่มีหลายบุคลิกแบบที่เราไม่ได้เห็นในหนังเรื่องสปริต มันอารมณ์แบบว่า Marvel เซตให้เราคนดูเป็นสตีเวนที่ตัวละครเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไปพร้อมๆกันกับตัวละคร ซึ่งเราจะได้เห็นการวาร์ปของสตีเวนที่อยู่ๆก็วาร์ปไปตรงนั้น อยู่ๆก็ไปตรงนี้ งงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น จนไปเจอกับฉากแอคชั่นที่มันดู ไม่ได้เยอะ แต่มันก็ดูมีอะไร ถึงจะมีบางฉากที่มันหลุด CG ไปบ้างก็เถอะ เนื้อหาบางส่วนใน EP ที่ 1 เราก็ได้เห็นกันไปแล้วในตัวอย่างแรกอย่างตัวร้าย หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนมาถึง message ที่น่าสนใจใน EP ที่ 1 พอมา EP ที่ 2 เนื้อเรื่องเริ่มกระชับมากขึ้น หลายอย่างเดินค่อนข้างเร็ว และเรายังได้เห็นฉากการสนทนากันระหว่างมาร์คและสตีเวนมากขึ้น เริ่มได้เห็นเหตุผลของการกระทำของมาร์คว่าเขาทำไปเพื่ออะไร แต่เราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น มาพูดถึงเจ้าหมาที่โผล่มาในซีรีส์ ส่วนตัวมองว่าเขาสร้างออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจ ที่เขาเล่นกับความไม่ปกติของสตีเวนทำให้ตัวละครสตีเวนรู้สึกว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงการหลอนของตัวเองเท่านั้น จากมุมมองของคนรอบข้าง แต่ที่ขาดไม่ได้เลยกับฉากการมาของเทพคอนชู ที่มาแต่ละทีไม่เคยปกติเลยสักครั้ง ไม่ว่าจะมาเป็นซีนผีหรือจะมาเป็นซีนตาแก่ขี้บ่น จนส่วนตัวรู้สึกเริ่มสงสารสตีเวน แล้วก็มีการเปิดตัวละครอย่าง ไลล่าที่เคยโผล่มาเป็นเสียงแล้วใน EP ที่ 1 ว่าไลล่าเป็นภรรยาของมาร์ค นี่อาจจะอนุมานได้ว่า มาร์คอาจจะเป็นร่างหลักหรือ ยังไงส่วนตัวก็ยังคิดว่ามาร์คเป็นร่างหลัก เรื่องก็ดำเนินต่อไปจนเราได้รู้แล้วว่าเจ้าสคารับจากตอนที่แล้วมีไว้เพื่อทำอะไร พร้อมกับฉากโชว์พลังของฝั่งตัวร้าย แต่ที่น่าเสียดายเลยคือความเท่ของ mr.knight ที่เราได้เห็นกันในโปสเตอร์ไปแล้ว ที่มันทำออกมาแล้วดูโคตร cool แต่พอได้เจอในซีรีส์พูดได้เลยว่าอะไรวะ <laughs> หมดกันความ cool แต่ส่วนตัวก็ยังเชื่อว่านี่อาจจะเป็นลุคแรกของ mr.knight ที่อนาคตอาจจะมีการพัฒนาของตัวละคร โชว์ความเทพของ mr.knight ออกมาบ้าง เพราะเราได้เห็นแล้วว่ามาร์คสเปกเตอร์สามารถเปลี่ยนร่างเป็น moonknight ได้ แล้วสตีวี่ก็สามารถเปลี่ยนร่างเป็น moonknight ได้ในฉบับของตัวเอง จนเรียกว่า mr.knight ที่รูปแบบการเปลี่ยนร่างต่างกันไปตามเจ้าของหรือบุคลิกทั้งชุดและอาวุธ นี่อาจจะเป็นจุดที่น่าสนใจว่า อนาคตแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนเข้ามาอีก ถ้าให้มโนสุดๆ อนาคตอาจจะมีการรวมบุคลิกกันก็ได้ ทำให้ตอนนี้ส่วนตัวพูดได้เต็มปากเลยว่าชอบซีรีส์ Moon Knight ที่เขาสร้างออกมา แล้วมันอยู่ในธีมการผจญภัยหาสมบัติพร้อมกับเรื่องเหนือธรรมชาติ ทำให้หลังจากดูซีรีส์ EP ที่ 2 ไปแล้ว มันทำให้รู้สึกว่าอยากดูตอนต่อไปเร็วๆ กับเนื้อหาที่น่าติดตามและยังอนาคตของตัวละคร Moon Knight ทั้งในแง่บทบาทตัวละครในซีรีส์หรือในจักรวาล Marvel ก็ตาม ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหนของจักรวาลนี้ เราคงได้รู้เรื่องราวทั้งหมดหลังจากจบซีรีส์ในตอนที่ 6 หรือ อนาคตของ Doctor Strange in Multiverse of Madness Moon Knight สามารถรับชมได้ทาง Disney Plus Hotstar มีทั้งภาคไทยและซับ มีทั้งหมด 6 ตอนจะลงตอนใหม่ทุกๆวันพุธบ่าย 2 สำหรับวันนี้เรา MovieNextDoor ขอบคุณครับ